สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Kap tan dam sing นะครับ
สวัสดีค่ะ
ตอนนี้เราก็อยู่กันที่
พระสังกัจจายน์
พระสังกัจจายน์เนาะหลังจากที่งวดที่แล้วเนี่ย เรามาไหว้เนาะขอพรขอโชคขอลาภนะครับ แล้วก็จุดธูปให้กับ FC เนาะปรากฏว่าเลขธูปกับ CMC เนี่ยตรงกันเลยนะ แล้วก็เราได้บนไว้เนาะว่าถ้ายอดเราทะลุเป้าเนี่ย เราจะกลับมา
ใช่
แก้บนให้เนาะซึ่งวันนี้ก็เดินทางมาค่อนข้างมืดเลยนี่มาถึงก็เริ่มจะมืดพอดีเนาะนะครับ ก็ทำตามสัญญาครับไปเดี๋ยวจะนำเข้าไปแก้บนแล้วก็จะขอต่องวดประจำวันที่ 16 กันยาเลยนะครับ มาถึงก็มืดเลยนะ ประตูก็ปิดพอดีแต่ว่าเห็นคล้องเหล็กไว้เนาะก็เลยเข้ามาก่อนเพราะว่ามันไกลจากบ้านนะครับ งวดที่แล้วก็ตกใจเลยนะครับ เลขธูปกับเซียมซีตรงกันเนาะนะครับ เลขธูปงวดที่แล้วก็ 602 เนาะแล้วก็เซียมซี 2096 นะครับ เดี๋ยวลุ้นไปด้วยกันว่าวันนี้จะแก้บนเสร็จเนาะแล้วก็ขอกับพระสังกัจจายน์ต่อนะครับผมนี่วันนี้มืดนิดนึงนะ ไม่รู้ว่ามองเห็นหรือเปล่า วันนี้นำอะไรมาบ้างเอ่ย
ผลไม้สามอย่าง
แต่ว่าเราไม่ได้บนไว้นะว่าจะนำผลไม้หรือว่านำอะไรมาถวายนะครับ แต่ว่าไหนๆก็มาแล้วก็ถือโอกาสซื้อผลไม้นะแล้วก็น้ำแดงนะครับ น้ำเปล่า แล้วก็พวงมาลัยนะครับ มาถวายเลยนะครับนี่เพราะว่าตอนบนก็ไม่ได้อธิษฐานเนาะว่าจะซื้ออะไรมาบ้างนะครับ แต่บอกว่าจะกลับมานะครับ ถ้าได้ตามที่ตามเป้าที่ตั้งไว้ก็จะกลับมานะครับ ได้แล้วเราก็ต้องกลับมาเนาะวันนี้ก็นำมาประมาณนี้มีผลไม้3อย่างพวงมาลัย1พวง แล้วก็น้ำเปล่าน้ำแดงนะครับอ่ะเดี๋ยวน้องไอซ์จุดธูปเลย มืดเลยนะครับวันนี้นะ ไม่รู้มองเห็นหรือเปล่า เพราะว่าวันนี้ก็เป็นวันดีนะครับ เป็นวันดีวัน8ค่ำเนาะเป็นวันพระพอดี มามืดเลยนะครับวันนี้นะ ซึ่งเดี๋ยวเราก็จะจุด ธูปตัวเลขเลยเนาะ นะครับ นะเลขธูป ลุ้นไปด้วยกันนะครับว่าตัวแรกจะเป็น เลขอะไรนะฮะ สาธุ ขอให้ตรงกับเลขที่จะออกในวันที่ 16 กันยายน 2567 เด้อ สาธุ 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 วันนี้ก็เป็นวันพระพอดีเนาะ นะครับ กลับมาถึงค่ำนะครับ มาถึงตรงนี้ค่ำพอดี แต่ว่าคลิปนี้ก็อาจจะได้ลงพรุ่งนี้นะเอาไว้ลงพรุ่งนี้เลยเพราะว่า วันนี้กว่าจะได้ลงน่าจะดึกนะครับ ตัวแรกเหมือน8นะครับ
8มาแล้วนะคะ ตัวแรกเนาะ งวดวันที่ 16 กันยายน 2567 นะคะทุกท่านเนาะ เดี๋ยวรอลุ้นตัวที่2แล้วก็ตัวที่3นะคะ8มาแล้วนะคะทุกท่าน จากงวดที่แล้วนะคะเข้านะคะที่เลขธูปเนาะ60นะคะ06นะคะ เลขธูปก็60 602นะคะ แล้วก็เลข เซียมซี นะคะก็ เข้านะคะ20 2096นะคะ หลายคนก็ เห็นอยู่เนาะคลิปนี้นะคะ เดี๋ยวเราก็มา ไหว้นะคะแล้วก็ขอต่องวดนะคะทุกท่านเดี๋ยวมาลุ้นกันนะคะว่างวดนี้นะคะจะได้ตัวไหนบ้างนะคะ เลขธูปมาแล้วนะคะ8นะคะตัวแรก วันนี้ก็ขอคืนวันพระเลยนะคะ
งวดที่แล้วไม่รู้ว่าใครเห็นคลิปนี้บ้างเนาะคลิปที่เรามาถ่ายตรงนี้นะครับ ถ้าใครเห็นก็คอมเมนต์บอกหน่อยเนาะ เพราะว่าลงไว้ช่วงต้นงวดนะครับงวดที่แล้วก็กลัวว่าบางคนอาจจะดูแล้วลืมเนาะ อันนี้ก็เลยมาช่วงกลางๆงวดเลยนะครับ เดินทางกลับมาจากสุรินทร์เนาะก็เลยมาแวะตรงนี้ก่อนนะครับจากสุรินทร์มาก็200 กิโลนะครับมาถึงตรงนี้เนาะแต่ว่ายังไม่ถึงบ้านนะครับ ยังต้องเดินทางต่ออีกนะครับแต่ว่านั่นแหละมาแก้บนแล้วก็ขอตัวเลขนะครับให้กับ FC ทางบ้านก่อนเลย เนาะ เพราะว่าเดี๋ยวถ้าบนแล้วไม่ได้มาเนี่ยกลัวว่าท่านจะไม่ให้เนาะ นะครับไหนๆก็ได้แล้วได้ตามที่ขอแล้วก็ต้องรีบมานะครับ ก็ ใครเห็นคลิปนี้ก็สาธุนะครับเนาะสาธุแล้วก็ขอพรเอานะครับ กับพระสังกัจจายน์เลยนะครับ
สาธุรับโชคกันนะคะทุกท่าน
ใครแชร์ก็ขอให้โชคดีตลอดทั้งปีนะครับเนาะ ใครที่ช่วยแชร์ให้ช่วยกดไลค์นะครับ แบบแตก3ตัวไม่ต้องกลับเลยนะครับรอบนี้นะขอนะครับกับพระสังกัจจายน์ ถ้าออกตรงๆ3ตัว นะครับเดี๋ยวจะ นำผลไม้9อย่างนะครับมาถวายให้กับพระสังกัจจายน์เนาะ ขอให้แบบ3ตัวเลยนะครับ3ตัวตรงๆ ตัวที่2คล้ายๆเลข4หรือเปล่า เผื่อว่าตรงกับเลขที่ใครชอบเนาะ นะครับ ก็ลงให้ดูไว้เป็นแนวทางเนาะเป็นแนวทาง แล้วก็พรุ่งนี้นะครับ คลิปนี้ก็จะลงวันพรุ่งนี้แหละก็จะมีน่าจะไปเที่ยวลาวไปอะไรกันด้วยเนาะ เผื่อว่าใครอยากไปเที่ยวต่างประเทศก่อนนะครับก็สามารถ ไปเที่ยวได้นะครับ ตัวที่2 4นะครับ
8 4 ลุ้นนะคะใครอยากให้ตัวที่3เป็นตัวอะไรนะคะ ลุ้นไปพร้อมๆกันนะคะทุกท่าน
จุดคืนวันพระเลยนะกลางคืนด้วยนะครับ เพิ่มความขลังเข้าไปอีกเนาะ ตัวที่สามก็คล้ายๆหัวกลมๆนะ จะเป็น9หรือเปล่าหรือว่า อะไรก็จะลุ้นไปด้วยกันนะครับ
สอง
คล้ายๆ2นะครับ
สองสาม
4นี่ตัวทึบเลยนะครับ 8 4 2หรือเปล่า น่าจะ2นะครับตัวนี้842นะครับ842เนาะแต่ว่าเดี๋ยวเราจะ ลองเสี่ยงเซียมซีดูเนาะว่าเลขจะชนกันเหมือนรอบก่อนหรือเปล่าเพราะว่ารอบก่อนเนี่ย เลขเซียมซีกับเลขธูปชนกันนะครับ ไปน้อยลองดู ลุ้นเลขเซียมซีนะครับว่าจะตรงกับ สองอันก็ มีไหม
104
104 เซียมซี104นะครับ
เอาอีกตัวไหม
104เนาะ เดี๋ยวเอาอีกอันนึง ให้มันได้3อัน
เอาลงไปหรือว่าเอาวางไว้ก่อนได้ไหม ออกมาเลย เอา
13บอก
ก็ตัดหนึ่งออกเหมือนรอบก่อนเลย อยู่ตรงนี้หนึ่งแล้วก็ตัดออกตัวหนึ่ง แล้วก็ลองไปตัดเอา เนาะ
ก็4เนาะ4ตรงกับเลขธูปอยู่ นะครับ4ตรงอยู่ แต่ว่า มี0กับ1เข้ามาเพิ่มเนาะ
เป็น
ก็ถ้าตีก็จะเป็น1 1 3 1 3 0 4ป่ะ เนาะ
ไป กลับเอา
1304เด้อ CMC แต่ถ้าเป็นแนวตรงแบบนี้ก็จะเป็น304นะครับ
รอบก่อนก็สามไม้แบบนี้
หรืออาจจะเป็น11หรือเปล่าเนาะ รอบก่อนก็3ไม้แบบนี้แหละ
ระวังหนึ่งกับเจ็ด
ใช่ระวัง1กับ7เป็นตัวเดียวกันอ่ะให้ดูธูปอีกทีนึง นี่842นะครับเผื่อใครชอบก็สามารถซื้อตามได้เนาะลอตเตอรี่เท่านั้นนะครับ คลิปนี้ก็เป็นแค่แนวทางเท่านั้นเนาะ ขอให้โชคดีมีโชคลาภนะครับ
นี่ก็เป็นแนวทางเนาะวันที่16นะคะขอให้ท่านโชคดีมีโชคลาภนะคะงวดวันที่16กันยายนเนาะนี่ก็ ตัวแทนนะคะทุกท่านให้FC ที่อยู่ทางบ้านนะคะมีโชคลาภกันทุกท่านนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะแอดขอลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
นี่บรรยากาศกลางดึกวันพระ ขอตัวเลขกับพระสังกัจจายน์นะครับ ขอให้โชคดีกันทั่วหน้าเด้อ